ผมชื่อชัยวัฒน์มากับน้องแพนมาขายพระที่วัดชายแดนและพบน้อง
MAKSAN
และกระสุนกูมันเห็นผลทันตาอย่าเอาแต่เก่งจนมึงไม่มีจรรยาอยู่ไว้ดีไม่ใช่เพื่อรอวันลาอยากจะวัดอยากจะงัดมึงก็แค่มาดันมา
ไม่มีปัญญา แค่มาดันมา
อยู่มานานไม่เห็นมีใครบัญชาดีเก่งแต่ปากแต่มึงไม่มีปัญญาเสียเวลาเอาไปนั่งดูกัญชาจดจำชื่อไว้ดีพี่กูชื่อ
ไม่มีปัญญา
Ananda Ananda
เรียว กู Ananda และกำลังไปเจอกูทุกที่ถ้าไม่มีกำลังใจหนุ่มสิงห์บุรีกูสุดหล่อพลังใบเรื่องมันผ่านมานานแล้วมึงจะเครียดไปทำไมไม่มีขนุนเอาทุเรียนกับลำไยไม่มีกรรไกรมึงจะยำกันยังไงไม่มีสมองมึงจะลองไปทำไม เฮีย หุย ไอ้เฮียเจอกูรั่วไปงงดีสัตว์ เรือชิ
และระเบิดกูยังมีกลไกกูเอาสมองของมึงมาลนไฟกูไม่สนมึงจะเป็นคนใดถึงจะมีคาถาหรือว่ามีมนต์ใดอยู่มานานให้พวกมึงลงไปอยู่ด้วยกันมาแต่มึงดันจนใจกูไม่สนจะมีผีตนใดและในทุกสถานที่จะมีรัชนนท์ไป
ราชานนท์
กูรัชนนท์พยายามทำทุกอย่างที่มันแย่ให้ดูดี
ดูดี
เหมือนความพยายามนั้นจะทำไปเท่าไหร่แต่มันโคตรจะดูฟรี
ดูฟรี
เปลี่ยนเงินจาก1 บาทไปอินเดียมันก็แค่.39เงินรูปี
ลูปี
ว่า.38มันไม่ใช่เงินรูปีแต่มันกลายเป็นกระสุนของกูนี่
Yeah
แต่มันกลายเป็นกระสุนของกูนี่
No cap
แล้วหัวใจของกูโคตรไร้รักตอนนี้โสดได้แต่โพสไล่ทัก
ไล่ลัด ไล่ทัก
ไม่ใช่รักแค่มีเธอไว้ฟังถึงจะเป็นแม่บรรทัดแต่ไม่ได้มีไว้วัด
ไว้วัด
อยู่มานานความสัมพันธ์ไล่ชัดอยากคงสนุกไม่ได้อยากไปพักดอกไม้ที่หูไม่ได้มีไว้ทัดแค่จะวัดก็ได้หมดที่นี่มีชัยวัฒน์
ไล่ชาร์จ อ่าฮะ คุย ไอ้เหี้ย ที่ไม่มีชัยวัฒน์ let's go หุบปาก
กูคือชัยวัฒน์หรืออยากจะงัดถ้ามึงอยากวัดมึงก็เข้ามาดีวะเดี๋ยวพวกมึงรู้แล้วพวกมึงจะรู้จักตอนที่พวกมึงเข้ามาแล้วก็โดนพวกกูซัดอ่ะปัดเป็ดมึงคายอ่ะเดี๋ยวโดนกูปาดอ่ะและมึงเป็นได้แค่ไอตัวละครลับอ่ะสิ่งที่มึงคิดมันไม่ได้ทำให้ชนะไม่ได้ฟัดไม่ได้วัดไม่ได้งัดหรอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เธอทุย ขยะ ทุย กะโหลก ทุย